ดี ไอ วาย คุณทำได้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ ดี ไอ วาย คุณทำได้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาแก้นิสัยผัดวันประกันพรุ่งกันนะครับคือมาสะสางล้างแค้นให้สำเร็จกันให้จงได้นะครับคุณผู้ชมเคยสังเกตไหมครับในบางวันที่อาจจะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์หรือแม้แต่วันธรรมดานะครับบางครั้งเราตื่นขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหงา ว่างเปล่า ไร้ค่างงชีวิตคือมันไม่มีอะไรทำ แต่ว่าจริงๆแล้วมันจริงหรือเปล่าครับคำตอบคือไม่จริงนะครับที่เราจะไม่มีอะไรทำครับ แต่มันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้วางแผนที่จะทำอะไรในแต่ละวันหรือแต่ละสัปดาห์นะครับแล้วทีนี้เราจะแก้ปัญหายังไงครับ ก็คำตอบก็คือเราก็วางแผนตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยนะครับโดยการเอากระดาษปากกาดินสอนะครับมาคิดมาเขียนรายการกันเลย แล้วเชื่อไหมครับทีนี้เราก็จะเจอปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือเรานึกรายการไม่ออกนะครับถ้าคุณผู้ชมนึกรายการที่จะทำไม่ออกอีกนะก็ให้หมุนตัวเดินสำรวจดูรอบๆบ้านให้ทั่วเลยนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะเห็นแล้วก็นึกออกนะครับทีนี้รับรองว่างานเกิดงานงอกนะจนจดแทบไม่ทันเลยทีเดียวนะฮะ ตอนแรกๆนะครับขอให้จดรายการออกมาก่อนนะครับจากนั้นก็เรียงลำดับความยากง่ายอันไหนง่ายไม่ซับซ้อนก็ไว้ลำดับแรกๆอันไหนยุ่งยากจุกจิกซับซ้อนนะฮะ ก็จดไปรายการทำหลังๆนะฮะเรื่องทำอะไรพร้อมๆกันแบบจับปลาสองมือก็จะมีสำนวนไทยหนึ่งนะครับเขาบอกว่ากว่าถั่วจะสุกนะฮะงาก็จะไหม้ ก็หมายถึงว่างามันไหม้เร็วกว่าถั่วนะครับงั้นเวลาที่เราจะทำอะไรนะครับเราควรจะทำทีละอย่างนะครับโดยควรทอดงาให้จบก่อนนะครับแล้วค่อยๆทอดถั่วทีหลังอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรือว่าถ้าใช้น้ำมันเดียวนะฮะแต่ต้องทอดทั้งไข่ทั้งปลาทูอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ควรจะทอดไข่ก่อนนะครับเพราะถ้าขืนเราไปทอดปลาทูก่อนนะครับกลิ่นเหม็นคาวของปลาทูก็จะทำให้ไข่ที่ทอดทีหลังนะครับมันเหม็นคาวปลาเสียรสชาติไปนะครับทำให้ไข่ไม่อร่อยฮะเราก็เลยต้องลำดับงานก่อนหลังนะครับเพื่อไม่ให้งานมันเสียหาย แล้วก็หลักการทำอะไรก่อนหลังนะครับสามารถนำไปใช้ในการทำงานอื่นๆได้ด้วยนะครับ อ้อถ้ารายการที่เราจดเนี่ยครับมันเยอะเป็นบัญชีหางว่าวนะครับบางทีก็ต้องคัดกรองอันที่ไม่สำคัญทิ้งลงไปด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราแบบไปเอามาทำหมดเลยนะครับเราทำเท่าที่จะทำได้ก็พอนะครับไม่ใช่บ้าพลังแบบเหมาทำวันเดียวทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วพอทำไม่ไหวก็จะพาหมดกำลังใจไปซะเปล่าๆด้วยครับ ทีนี้ก็มาดูตัวอย่างที่ผมก่อนก็ได้นะครับคือในวันปกติที่มันยุ่งๆนะครับมันก็จะมีของชำรุดนะครับของกินของใช้มันหมดนะฮะผมก็เห็นของในบ้านค้างๆหลายเรื่องนะครับแต่มันยุ่งฮะเราทำงานอยู่ ก็ส่วนใหญ่คนทั่วๆไปที่เป็นแบบนี้ก็มักจะคิดว่าเฮ้ยยุ่งอยู่ปล่อยไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ทีนี้พอนานๆไปส่วนใหญ่เราก็มักจะลืมกันนะครับ ไม่ได้สะสางนะครับ เห็นวางกองพะเนินเทินทึกตำตาซ้ำๆซากๆอยู่นั่นแหละครับ แต่ว่ามันก็ว่าจะว่าจะแล้วก็ไม่ได้ทำสักทีนะครับ ปัญหาที่มันเป็นอุปสรรคใหญ่หลวงอีกอันหนึ่งนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือความขี้เกียจของตัวเราเองนะครับ คือพอเรานึกจะทำขึ้นมาปุ๊บ ความขี้เกียจมันก็เกิดขึ้นมาปั๊บนะครับ ทีนี้เราก็ต้องแก้ด้วยนิสัยใหม่นะครับ คือถ้านึกจะทำต้องลงมือทำทันทีนะครับ แล้วก็ทำจนกว่าจะเสร็จด้วยนะครับ ไม่เสร็จไม่เลิกนะ ต้องฝึกนิสัยใหม่แบบนี้นะครับ มันถึงจะสะสางเรื่องคั่งค้างได้นะครับ ซึ่งการสะสางก็คือหนึ่งในห้าสอที่เราจะจัดการธุรกิจการงานให้สำเร็จ ในวลีภาษาอังกฤษนะครับ เขาจะบอกว่า just do it คือไม่มีคำว่าเอาไว้ก่อนนะครับ ให้ทำเดี๋ยวนี้ทำทันทีอ่ะผมมีงานค้างๆอยู่สองงานนะครับ ก็ค้างๆอยู่ในหัวสมองตั้งนานละซึ่งมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรครับ แต่เพียงแต่มันไม่ว่างทำเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ไม่ได้จัดการสักทีวันนี้ว่างแล้วก็จะจัดการครับ เรื่องแรกก็เป็นเรื่องของโคมไฟอันนี้ครับ มันสายมันสั้นอะสายมันสั้นแค่ประมาณฟุตกว่าแล้วผมอยากได้มันยาวประมาณ สองสาม เมตร <laughs> เวลาเสียบสั้นๆแล้วมันไปไหนไม่ได้ <laughs> อย่างอันนี้ปลั๊กอยู่สูงมากเลยแล้วเราต้องใช้งานไกลๆอ่ะทำไงอ่ะมันมีแค่เนี้ยให้มาน้อยอันนี้ออกแบบไม่ดีเลยไม่ให้มันน้อยมาก ผมมีลังเก็บของนะฮะ ซึ่งก็จะเก็บของไว้เป็นกลุ่มๆนะครับมิดชิดอยู่อยู่ในกล่องเนี่ยเราโชว์กล่องนะโชว์กล่องหน่อย <laughs> จะมีหลายอย่างเนาะเก็บไว้เนี่ยสกอตทงสกอตเทปนะฮะตัวหนีบบัตรกรีไว้ซ่อมนู่นซ่อมนี่นะครับ ก็เห็นสายไฟละอันนี้ <coughs> อันนี้นะครับ ใช่เปล่าวะอ่าใช่ใช่ใช่อันนี้เห็นไหมฮะถ้าเทียบกันแล้วอุ้ยพันมือเลย ยาวนะฮะเอออันนี้ยาวใช้ได้เลยถ้าเทียบกับอีกเส้นที่มันเส้นที่มันสั้นเนี่ยดูดิต่างกันเลยอ่ะแล้วผมก็น่าจะโอเคไม่รู้มันเสียบแล้วใช้ได้ป่ะนะง่ายพี่อันนี้เดี๋ยวผมจะใช้สายยาวแล้วเออเจอดีไม่ต้องซื้อโอเคนี่ทิ้งไปเลยไม่รู้ใช้ได้ป่ะนะเนี่ยเห็นป่ะมันที่เสียบอยู่นะ <laughs> อ่านี่เห็นป่ะรูเสียบมันนะรูเสียบมันผมก็เสียบเลยนะโอ้ยเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปรู้ใช้ได้ป่ะอ่าอันนี้ถูกชอบชอบซื้อมาจากของถมอุ้ยติดติดเป้า อ่า อ่าใช้ได้ครับ วางเลย อันนี้ก็เป็นแบบชอบเอาไปอยู่ในแคมปิ้งมันเป็นแบตเตอรี่ด้วยครับชาร์จได้นะครับมีเชือกดึงดึงเปิดปิดด้วย เนี่ยปิด ดึงอีกทีเปิด <laughs> แล้วก็ชาร์จแบตชาร์จแบตเตอรี่ทิ้งไว้ครับอันนี้สบายละอันนี้ก็นี่ครับยาวมานี่เลยสบายละไปไอ้ขายที่ยาวประมาณเมตรครึ่งโอ้สบายครับอันนี้คือถ้าหาไม่เจอก็ว่าจะไปซื้อก็ดีมีนะครับสะสางได้จบหนึ่งเรื่องแล้วมันมีเรื่องที่สองอีกเรื่องนึง ส่วนอีกเรื่องนึงนะครับก็เป็นเรื่องของต้นไม้นะครับก็มีต้นยี่โถที่เขาให้มานะครับเป็นยี่โถกระถางแตกนะครับดินมันก็เปื่อยอยู่สามต้นนะครับ นี่นะครับดอกยี่โถนะครับ นะครับที่เห็นตรงนี้ฮะก็เป็นดอกยี่โถนะครับซึ่งมีคนเขาให้มาสามต้นนะครับแต่พอเรามองลงไปข้างล่างเนี่ยครับก็จะเห็นว่า ตัว กระถางเขาแตกหมดเลยครับก็ถึงให้มานะครับ คือถ้าปล่อยตากแดดตากฝนเดี๋ยวดินเขาจะ แหลกไปซะก่อนนะครับเพราะว่า ไม่มีอะไรคุ้มกันดินเลยครับตอนนี้เป็นฤดูฝนนะครับฝนก็แรงนะฮะแล้วก็ชะล้างจน ดินกระเซ็นไปเยอะแล้วนะฮะดินที่กระเซ็นไปเนี่ยก็ทำให้รากเขาโผล่งอกออกมานะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะกระถางซ้ายนี่ รากงอกโผล่มาเยอะที่สุดเลยนะครับแล้วก็พวกดินเนี่ยจะซุยซุยหลุดหลุดออกมาแล้วเนี่ยตรงช่วงช่วงพวกนี้เป็นรูรูพรุนๆแล้ว คือถ้าไม่เอาลงกระถางนี่คงจะแย่นะครับ เอ่อผมมีกระถางอยู่อันเดียวนะครับเดี๋ยวคงต้องเอา อันที่ป่วยที่สุด <laughs> คิดว่าเป็นอันนี้นะเอาลงก่อนนะเพราะว่ารากโผล่แล้ว ทีนี้ในกระถางนี่มีดินค้างอยู่ ต้องเอาดินออกก่อน โอ้โหเหนียวตึ๊บเลย <laughs> ดินเหนียวมากเลยนะเนี่ย โอ้ยดินเหนียว อึ๊บ อ่า อ่า ไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยว ดินเหนียวเกินไปเดี๋ยวเขา เขา ไม่มีที่ระบายน้ำรากจะเน่าเข้าไปอีกนะ โอ้โห เหนียวจริงๆนะดินเนี่ย อือหือดินอะไรวะเนี่ย กระถางต้อง ให้เขามี ช่องระบายน้ำออกด้วยอ่ะ ดินเหนียวมากเลยดินอะไรวะเนี่ย ดูต้นนี้ปลูกอะไรมา โอเค นี่กระถางมีรูมีช่องว่างแล้วเนาะ อืมต้องให้กระถางมันมีโพรงๆ โอ้โหตันแน่เลยเดี๋ยวถึง ถ้าดินมันปล่อยน้ำไม่ได้ไม่ดีนะ กระถางพวกนี้ต้องระวังเรื่องน้ำด้วย ให้มัน ให้มัน มีที่ระบาย อ่าให้มีที่ระบายดีไม่งั้น บางต้นไม้บางประเภทถ้าถ้ารากมันไป เจอน้ำท่วมนี่ตายเลยครับโอเคนะ นี่โถมา แม่ย้ายมาลงตรง กระถางนี้นะครับ พยายามให้นุ่มนวลที่สุดนะครับ นุ่มนวลที่สุด นุ่มนวลที่สุด พอดีเป๊ะเลยแล้วก็เอาดินนี้กบๆเอาหน่อยเนาะอาจจะเหนียวเหนียวไม่เป็นไรข้างบน แต่ข้างล่างไม่ไหว เออ <laughs> ทำเกษตรแต่ละเรา เลอะดินเลอะโคลนหน่อยครับ ในวันว่างๆเนี่ยเนี่ยก็คือที่ต้นเรื่องบอกว่า ใครตื่นมาแล้วว่างๆไม่มีอะไรทำจริงๆพอเทินดูรอบบ้านจริงๆเยอะแยะไปหมดงานนะฮะ อยู่ที่ว่าจะขยันทำหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ โอเค เนี่ยครับ ช่วยชีวิตต้นไม้ก่อน <laughs> เดี๋ยวต้นไม้ตายไม่ได้ครับเป็นคนขี้สงสารครับเห็นต้นไม้เห็น หนูเห็นแมวเห็นสุนัขข้างถนนลำบากก็ช่วยหมดแล้ว โอเคนะตอนนี้ก็จะเห็นว่ามือข้าพเจ้านี่ <laughs> เลอะไปหมดแล้วครับโชคดีนะ ที่เอาน้ำมาล้างนะครับก็เดี๋ยว อย่าให้เหลือดิน โชคดีนะครับขอให้มีชีวิตอยู่รอดนะครับ เอ่อ เป็นงานที่ เอ่อต้องเอาใจใส่ด้วยเพราะว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับต้นไม้นี่เขามีชีวิตด้วยนะ <laughs> ถ้าเราจะใส่ดีเขาก็ให้ดอกดีๆให้เราดูนะครับอย่าง ที่เห็นดอกเขาสวยจริงๆเขามีดอกแล้วนะเนี่ย เขามีดอกสวยๆของเขาละ โอเค ผมคงต้องล้างมือแล้วล่ะดำปึ๊ดเลย โอเค นี่ก็โปรเซสของการ ทำ ต้นไม้ลง ทำต้นไม้ลงลงกระถางแล้วก็จบไปหนึ่งงานนะครับยังเหลืออีกสองต้นยังต้องไปหากระถางก่อนไม่มีกระถาง ครับ เวลาทำงานต้องเตรียมอุปกรณ์มาด้วยนะเนี่ยผมก็เดี๋ยวกล้องมันเปียกเปิดไปหมดไงมันเปิดดินผมก็เลยต้องเอาผ้ามาเช็ดมือ นะครับ ก็งานภารกิจเสร็จแล้วฮะ สำหรับ การ เอาต้นไม้ใส่กระถางนะครับก็เสร็จไปหนึ่งงานเรียบร้อยครับสำหรับงานสะสางหนึ่งอย่างนะครับก็ยังเหลืออีกสองต้นนี้ยังต้องหากระถางต่อไปโอเคครับ ครับก็หวังว่าเนื้อหารายการคงจะถูกใจคุณผู้ชมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้รายการ ดี ไอ วาย คุณทำได้นะครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนอย่าลืมติดตามตอนต่อไปสวัสดีครับ ดี ไอ วาย คุณทำได้